สวัสดีค่ะ Listen to me Cattalean Podcast อยู่กับคัทเลียค่ะ พบกันในทุกเช้าเวลาตี 4ของทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้อยู่กับหนังสือเล่มเดิมที่มีชื่อว่า The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก สำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 8 แล้วนะทุกคน มาไกลแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มาอยู่กันที่บทที่ 6มีชื่อเรื่องว่า คุณเป็นไปตามที่คุณคิดว่าคุณเป็น คุณจะสังเกตเห็นว่าคนที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดเนี่ย มักเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วย มันสามารถกลั่นออกมาเป็นเพียงคำเดียวก็คือความคิด ความคิดทำให้มันเป็นอย่างนั้นค่ะ คนอื่นมองเห็นเราเช่นเดียวกับที่เรามองเห็นตัวเอง เราได้รับการปฏิบัติตามที่เราคิดว่าเราสมควรจะได้รับคนที่คิดจริงๆว่าเขามีความสำคัญ เขาก็จะเป็นคนสำคัญ การที่จะเป็นคนสำคัญเนี่ยเราต้องคิดว่าเราก็สำคัญด้วย คิดจริงๆว่าเราเป็นแล้วคนอื่นก็จะคิดอย่างนั้น สิ่งที่คุณคิดกำหนดสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำกำหนดสิ่งที่คนอื่นจะมีปฏิกิริยากับคุณ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือต้องคิดว่าคุณเนี่ยสมควรจะได้รับการนับถือ และยิ่งคุณนับถือตัวเองมากเท่าไหร่ คนอื่นก็จะยิ่งนับถือคุณมากเท่านั้น ความนับถือในตัวเองเนี่ยแสดงออกในทุกสิ่งที่คุณทำ คุณควรมาให้ความสนใจกับวิธีการเฉพาะอย่าง ที่จะทำให้คุณสามารถเพิ่มความนับถือให้ตัวเองได้ และก็จะทำให้ได้รับความนับถือจากคนอื่นด้วย วิธีการนั้นก็คือ ดูสำคัญ มันช่วยให้คุณคิดสำคัญ กฎก็คือ อย่าลืมว่ารูปร่างท่าทางของคุณสามารถพูดได้ ให้แน่ใจว่ามันพูดในทางที่ดีเกี่ยวกับคุณ อย่าออกจากบ้านถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณดูเหมือนคนที่คุณกำลังจะเป็นแล้ว ด้วยการแต่งตัวให้ดี คุ้มค่า และอย่าลืมทำตัวให้ดูสำคัญ เพราะว่ามันช่วยทำให้คุณคิดสำคัญด้วย ใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแต่งตัวให้ดูดี แต่งตัวให้สมควรกับสิ่งที่คุณจะเป็น คนอื่นเนี่ยเขาจะประเมินคุณจากการปรากฏกายภายนอก การปรากฏกายของคุณเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่คนอื่นจะใช้ในการประเมินคุณค่าตัวคุณ และความประทับใจในครั้งแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เขาจะมีความรู้สึกกับคุณต่อไปในอนาคต การปรากฏกายของคนที่แต่งตัวซอมซ่อ พูดในสิ่งที่เป็นลบ มันบ่งบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ความ เขาไม่มีความสำคัญ เขาเป็นคนซุ่มซ่าม ไม่มีประสิทธิภาพ เขาไม่จำเป็นต้องได้รับการต้อนรับที่ดี หากมีคำถามว่า แล้วการปรากฏกายเป็นสิ่งสำคัญ แต่คุณจะหวังให้ฉันเนี่ยมีปัญญาซื้อเสื้อผ้า ซึ่งจะทำให้ฉันรู้สึกดี และคนอื่นนับถือได้อย่างไร คำตอบง่ายๆเลยค่ะ สำหรับข้อนี้ จ่ายมากเป็น2เท่าและซื้อน้อยลงครึ่งหนึ่ง คุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าปริมาณ คุณจะพบว่าอันที่จริงเนี่ยคุณประหยัดเงินได้เมื่อคุณจ่ายเป็น2เท่าของราคา และซื้อเพียงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เคยซื้อ 1. คุณจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ยใช้ได้ทนกว่า2เท่า แล้วก็มีความที่จะล้าสมัยช้ากว่า แล้วคุณก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากร้านเสื้อผ้าที่ดีๆด้วย มีเรื่องที่เล่ากันบ่อยๆก็คือเกี่ยวกับทัศนคติของคนที่ทำงานเป็นช่างก่ออิฐอยู่3คน มีคำถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คนแรกตอบว่าผมกำลังก่ออิฐอยู่ คนที่2ตอบว่าทำเงิน7เหรียญต่อชั่วโมง และคนที่3พูดว่า ผมกำลังสร้างโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณจะเห็นได้เลยว่าทัศนคติของแต่ละคนที่มีต่องานเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะไกลลิบลิ่ว คุณจะเห็นว่า2คนแรกเนี่ยมองงานแค่พื้นๆ เขาก็เป็นได้แค่ช่างก่ออิฐ เขาทั้งสองขาดการมองไกลในอนาคต เขาขาดความนับถือในงาน ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลังที่จะผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่คุณจะมั่นใจได้เลยว่าช่างก่ออิฐคนสุดท้ายเนี่ย เขาจะไม่ใช่ช่างก่ออิฐอีกต่อไปแล้ว เขาจะสามารถกลายเป็นโฟร์แมน เป็นผู้รับเหมา หรืออาจจะเป็นสถาปนิก เพราะว่าความคิดทำให้มันเป็นเช่นนั้น ช่างก่ออิฐคนที่3ได้ปรับความคิดของเขาเข้าสู่ช่องทางที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ความคิดในงานเนี่ยบอกอะไรหลายๆสิ่งเกี่ยวกับตัวคนและศักยภาพของเขา เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าคุณเป็นตามที่คุณคิดว่าคุณจะเป็น หรือเป็นตามที่ความคิดของคุณชี้นำให้เป็น ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญเนี่ย คุณมีคุณสมบัติที่จำเป็น คุณเป็นคนทำงานชั้นหนึ่ง งานของคุณสำคัญ คิดแบบนี้แล้วคุณจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง พื้นฐานจริงๆมีเพียงประการเดียวที่คนอื่นใช้ในการตัดสินความสามารถของคุณ ก็คือการกระทำของคุณ และการกระทำของคุณเนี่ยก็ถูกควบคุมโดยความคิดของคุณ ต่อไปนี้เนี่ยเป็น ความจริงที่ตรงไปตรงมาและง่าย คุณควรที่จะอ่านทบทวนประโยคนี้เนี่ยสัก3ครั้งถึง5ครั้งเป็นอย่างน้อย ใครที่อยากจะนำบทนี้ไปอ่านซ้ำสามารถจดได้เลยนะคะ มีกระดาษก็หยิบขึ้นมาจดได้เลย โดยผู้บรรยายจะอ่านช้าๆ ชัดๆนะคะ คนที่คิดว่างานของเขามีความสำคัญ ย่อมได้รับสัญญาณจากจิตใจถึงวิธีที่จะทำงานของเขาให้ดีขึ้น และรายได้จากงานมากขึ้น ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้เงิน ชื่อเสียง และความสุขมากขึ้น ทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คนที่คิดว่างานของเขามีความสำคัญ ย่อมได้รับสัญญาณจากจิตใจ ถึงวิธีที่จะทำงานของเขาให้ดีขึ้น และรายได้จากงานมากขึ้น ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้เงิน ชื่อเสียง และความสุขมากขึ้น นี่เป็นบทความนะคะที่คุณจะสามารถนำไปอ่านซ้ำได้อย่างน้อย 3-5 ครั้ง เพราะว่ามันเป็นความจริงที่ตรงไปตรงมาและง่ายต่อสมองที่จะไปพัฒนาความคิดของคุณให้ออกมาเป็นการกระทำของคุณนั่นเอง คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเด็กเนี่ยได้รับบุคลิกท่าทางและนิสัยมาจากใคร เด็กเป็นภาพสะท้อนที่มีชีวิตของสิ่งที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองคิด ทางนี้เพราะว่าพวกเขาเรียนรู้โดยการเลียนแบบ จะว่าไปก็เหมือนกับเจ้านายและลูกน้อง ถ้าคุณเป็นนายคุณมีความกลัวมีความกังวล ลูกน้องก็จะได้รับการซึมซับความรู้สึกนั้น จนออกมาเป็นงาน จนออกมาเป็นการกระทำของเขาเช่นกัน คุณควรจะตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าความเข้มแข็งและความอ่อนแอของเรา จะแสดงออกในพฤติกรรมของคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย เช่นเดียวกับเด็กที่สะท้อนทัศนคติของพ่อแม่ของเขา คุณสมบัติประการเดียวของคนที่ประสบผลสำเร็จ คือความกระตือรือร้น ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น คนที่อยู่รอบๆคุณเนี่ยก็จะมีความกระตือรือร้นไปด้วย ขั้นตอนพื้นฐานค่อนข้างจะง่ายก็คือ คิดอย่างกระตือรือร้น สร้างความรู้สึกที่มองโลกในแง่ดี ก้าวหน้า และความรู้สึกว่าเยี่ยมมาก ฉันเห็นด้วย 100% เลย บอกกับตัวเอง พูดกับตัวของคุณเอง คุณเป็นตามที่คุณคิด คิดอย่างกระตือรือร้นแล้วคุณจะกระตือรือร้นเพื่อที่จะได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาด้วย มี2ข้อแนะนำนะคะสำหรับเรื่องของจะทำให้คนอื่นทำงานให้คุณมากขึ้นได้อย่างไร 2ข้อนี้จะเป็น2ข้อที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะ 1. แสดงทัศนคติทางบวกเสมอ เกี่ยวกับงานของคุณเพื่อว่าลูกน้องเนี่ยจะได้รับความคิดที่ถูกต้อง และมีพลังในการที่จะทำงานของคุณให้ดียิ่งขึ้น 2. ในแต่ละวันขณะที่คุณทำงาน ถามตัวคุณเองว่าฉันมีค่าในทุกด้านที่สมควรแก่การเลียนแบบหรือไม่ นิสัยบางอย่างของคุณเนี่ยเป็นนิสัยของลูกน้องหรือไม่ เพราะว่าการที่คนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยก็จะมีนิสัยค่อนข้างที่จะคล้ายกัน เหมือนเป็นการที่เลียนแบบทำอะไรเหมือนกันคิดเหมือนกันคิดคล้ายๆกัน นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ค่อนข้างจะเป็นความจริง ที่เห็นได้อย่างชัดเจน ต่อไปเรามาพูดถึงการฝึกพูดอย่างห้าวหาญวันละหลายๆครั้ง มีการยกตัวอย่างถึงเซลแมนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาได้ขายรถมาแล้ว3ปี แต่ปัญหาของเขาเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาเป็นคนขี้อายและมีความกังวลมาก ทุกเช้าวันจันทร์เนี่ยผู้จัดการของเขาจะเรียกประชุมเซลแมน เป็นการประชุมที่มีชีวิตชีวาและทำให้เขารู้สึกดีมาก เขามาสำรวจดูแล้วเนี่ย วันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่เขาทำเป้าหมายได้สำเร็จแล้วก็ดีที่สุด แต่เขารู้สึกว่าแรงบันดาลใจมันหมดแค่ในวันจันทร์ มันไม่สามารถต่อเนื่องไปถึงวันอังคารและวันอื่นๆในสัปดาห์ได้ เขาจึงถามตัวเองว่า ถ้าผู้จัดการฝ่ายขายสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยฮึกเหิมขึ้นมาได้ ทำไมจะทำให้ตัวเองกล้าหาญขึ้นมาบ้างไม่ได้ล่ะ เขาจึงเริ่มทำการซ้อมกับตัวเอง พูดก่อนที่จะคุยกับลูกค้า ทบทวนคำพูดแล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยการพูดบ่อยๆ พูดกับตัวเองบ่อยๆ และปิดท้ายด้วยคำว่า ฉันเป็นเซลแมนชั้นยอด และจะขายให้ได้ และผมก็ขายได้จริงๆ ผมเป็นเซลแมนชั้นยอด และจะขายให้ได้ และผมก็ขายได้จริงๆ ถ้าจะอยู่จุดที่สูงที่สุดเนี่ย คุณต้องรู้สึกว่าคุณอยากอยู่ที่จุดนั้นด้วย ฝึกซ้อมตัวเองให้กล้าที่จะพูด แล้วจะพบความจริงว่าความรู้สึกของคุณจะใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ฝึกยกระดับและยกย่องตัวเอง อย่าฝึกลดค่าและลงโทษตัวเองบ่อยๆ คุณเป็นคนอย่างที่คุณคิดว่าคุณเป็น คิดถึงตัวเองให้มาก แล้วตัวคุณจะมีความหมายมากขึ้น ตีค่าของตนเองให้สูงขึ้น ให้คนอื่นเนี่ยตระหนักว่าที่แท้คุณก็เป็นคนที่สำคัญ คุณเป็นคนที่น่าเคารพนับถือ น่ายกย่อง และน่านำไปเป็นแบบอย่าง หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้พูดถึงโฆษณา 60 วิของ ทอม สเตลี เขาเนี่ยเป็นหนุ่มซึ่งก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เขามีระบบส่วนตัวที่เรียกว่าโฆษณา 60 วินาทีของทอม สเตลี เขาพกโฆษณาส่วนตัวนี้เนี่ยไปกับเขาทุกแห่ง ต่อไปนี้คือสิ่งที่เขาพูด ฟังกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถนำไปสร้างโฆษณาของตัวคุณเองได้ ผู้บรรยายก็เช่นกันค่ะ เพราะว่าเราก็จะทำในสิ่งที่เราได้ เผยแพร่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับทุกคนไปด้วย มาดูกันว่าเราจะได้ผลลัพธ์จริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่อย่างแรกเลยคือต้องเปิดใจที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆ ในบทที่แล้วบอกว่าให้คุณเป็นคนที่ก้าวหน้า อย่าถอยหลังลงคลอง จำได้หรือเปล่าคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังสามารถกลับไปย้อนฟังกันได้นะคะ มาสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มีดังต่อไปนี้ เชิญพบกับทอมสเตลี คนที่มีความสำคัญ สำคัญจริงๆ คุณเป็นนักคิดที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นคิดใหญ่ คิดใหญ่ในทุกๆสิ่ง คุณมีความสามารถมากมายที่จะทำงานชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำงานชั้นหนึ่ง คุณเชื่อในความสุข เชื่อในความก้าวหน้า และความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นคุยเฉพาะความสุข คุยเฉพาะความก้าวหน้า คุยเฉพาะความมั่งคั่ง คุณมีไฟแรง ทอม ไฟแรง เพราะฉะนั้นใช้ไฟนั้นทำงาน ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดคุณได้ ไม่มี คุณเป็นคนกระตือรือร้น ให้ความกระตือรือร้นแสดงตัวมันออกมา คุณดูดี ทอม และคุณรู้สึกดีอยู่อย่างนั้นแหละ คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้ และคุณจะยิ่งใหญ่มากขึ้นอีกในวันนี้ สู้และลุยไปข้างหน้า สิ่งที่พูดมาเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยคที่ทอมใช้โฆษณากับตัวเอง สิ่งที่คุณจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็คือ 1. เลือกคุณสมบัติและจุดเด่นของคุณ ถามตัวคุณเองว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร อย่าอายในการที่จะพรรณนาตัวของคุณเอง 2. ค่ะ เขียนประเด็นเหล่านั้นลงบนกระดาษโดยคำของคุณเอง เขียนโฆษณาของคุณถึงตัวของคุณเอง อ่านโฆษณาของทอมอีกสักครั้ง ก็เหมือนการที่คุณกรอไปในช่วงของ ที่ผู้บรรยายได้อ่านโฆษณาของทอมนะคะ แล้วคุณก็สังเกตดูว่าทอมเนี่ยพูดอย่างไร แล้วก็ใช้โฆษณาของคุณเนี่ยพูดกับตัวของคุณเองให้ตรงที่สุด อย่าไปคิดถึงคนอื่นเวลาที่ คุณพูด ประการที่ 3 ฝึกพูดโฆษณาของคุณดังๆในห้องส่วนตัว อย่างน้อยวันละ1ครั้ง มันจะช่วยได้มากถ้าคุณทำที่หน้ากระจกเงา พูดโฆษณาอย่างหนักแน่นและด้วยความตั้งใจ ประการที่ 4 อ่านโฆษณาของคุณอย่างเงียบๆ วันละหลายๆครั้ง อ่านก่อนที่คุณจะจัดการกับอะไรก็ตามที่คุณต้องการความกล้าหาญ อ่านมันทุกครั้งเมื่อคุณรู้สึกแย่ เก็บโฆษณาของคุณไว้ในที่ที่หยิบใช้ได้สะดวกตลอดเวลา แล้วใช้มัน หากคุณรู้สึกว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันจะทำได้ผลจริงไหม มันจะดีจริงหรอ ให้คุณลองถามคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่คุณเคยรู้จักว่า เขาคิดอย่างไรกับตัวของเขาเอง หากคุณต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น คุณควรที่จะต้องยกระดับความคิดของคุณ คิดเหมือนคนที่สำคัญเขาคิด ทำเหมือนสิ่งที่คนสำคัญเขาทำ เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์นะคะว่าคุณมีความคิดอย่างไร ตัวอย่างแรกค่ะ เมื่อคุณวิตก คุณต้องถามตัวคุณเองว่า คนสำคัญจะวิตกหรือกระวนกระวายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงหรอ ตัวอย่างที่2ค่ะ การปรากฏกายของคุณ ถามตัวคุณเองว่า คุณดูเหมือนคนบางคนซึ่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองเต็มเปี่ยมหรือไม่ และตัวอย่างที่3ค่ะ การสนทนา คุณต้องถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จคุยกันหรือไม่ หล่อหลอมคำถามที่ว่า นี่เป็นวิธีที่คนสำคัญใช้ใช่หรือไม่ ลงในจิตใจของคุณ ใช้คำถามนี้ทำให้ตัวคุณใหญ่ขึ้นและประสบความสำเร็จสูงขึ้น จบกันไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของเนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องของการสรุป 1. ดูสำคัญ มันช่วยคุณคิดสำคัญ การปรากฏกายของคุณพูดกับคุณ ว่านี่คือคนสำคัญ ฉลาด มั่งคั่ง และไว้ใจได้ 2. คิดว่างานของคุณสำคัญ คิดแบบนี้แล้วคุณจะได้รับสัญญาณจากจิตใจถึงวิธีที่จะทำงานของคุณให้ดีขึ้น คิดว่างานของคุณสำคัญแล้วลูกน้องของคุณเนี่ยก็จะคิดว่างานของเขามีความสำคัญเช่นเดียวกัน 3. พูดอย่างห้าวหาญกับตัวเองวันละหลายๆครั้ง สร้างโฆษณาขายตัวเองให้กับตัวคุณเอง พูดย้ำกับตัวเองในทุกโอกาสว่าคุณเป็นคนชั้นหนึ่ง คุณเป็นคนสำคัญ และคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ 4. ในทุกสถานการณ์ของชีวิต ถามตัวเองว่า นี่เป็นวิธีการที่คนสำคัญคิดใช่หรือไม่ แล้วเชื่อฟังคำตอบนั้น จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ EP ที่ 8 บทที่ 6 เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ อย่าลืมที่จะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต วิธีคิดสำคัญกว่าสมองนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ สวัสดีค่ะ